อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมครับมาพบกันกับรายการ Hello SET Zooom in นะครับทักทายทุกท่านกันเป็นประจำทุกเช้าครับ เก้าโมงสิบห้า ของวันทำการที่ตลาดหุ้นไทยเปิดนะครับเราก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นต่างประเทศเมื่อคืนนี้เช้าวันนี้นะครับว่าอเมริกายุโรปเอเชียแต่ละตลาดเป็นยังไงกันบ้างนะครับมีประเด็นข่าวสารปัจจัยอะไรที่ควรจะรับรู้รับทราบเอาไว้ก่อนที่ตลาดหุ้นไทยจะเปิดนะครับ วันนี้ฮะเราเห็นสัญญาณการฟื้นกลับมาของตลาดหุ้นหลายๆตลาดอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา เมื่อคืนที่ผ่านมาคืนก่อนหน้าเนี่ยนะครับตลาดหุ้นอเมริการ่วงลงไปแล้วก็สร้างความกังวลให้กับตลาดอยู่พอสมควรเพราะว่าหุ้นที่ขึ้นมาเยอะๆนะครับอย่างหุ้นเทคโนโลยีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ พอปรับตัวร่วงลงเนี่ยก็เกิดคำถามครับจริงๆคำถามนั้นก็วนเวียนมาโดยตลอดนะครับว่าเอ๊ะปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นเหล่านี้มันแพงเกินไปหรือยังมันขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาต่อเนื่องนะครับถ้าหากเขามีการปรับฐานแรงๆนะครับตลาดจะเป็นยังไงต่อนี่ก็เป็น สิ่งที่แต่ละคนกังวลนะครับแต่ปรากฏว่าการปรับฐานรอบล่าสุดของหุ้นเทคโนโลยีในอเมริกานี่ใช้เวลาไม่นานนะครับ เรายังไม่สามารถบอกได้ว่าการลงเนี่ยมันจบรอบการลงไปแล้วหรือยังนะครับแต่ที่เห็นเนี่ยก็คือเมื่อคืนเราเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นกลับของหุ้นเทคโนโลยีหุ้น เอ ไอ ต่างๆมาแล้วนะครับหลังจากลงไปแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าไปดูตลาดหุ้นอเมริกาคุณผู้ชมจะเห็นภาพครับ ดัชนีหลักดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ เมื่อคืนที่ฟื้นกลับมาหมดเลยนะครับอาจจะยังไม่ได้ฟื้นกลับมาเท่ากับที่ลงไปในคืนก่อนหน้าเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ย NASDAQ ลงไปสัก สองเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อคืนก็ฟื้นกลับมาแล้ว ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าดูภาพรวมๆนะครับ คนก็ดูจะคลายความกังวล มากขึ้นนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดาวโจนส์บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ Highlight หรือว่าโฟกัสหลักของนักลงทุนเนี่ยก็เลยย้ายนะครับจากความกังวลเรื่องของ valuation ของหุ้นเทคโนโลยีก็ย้ายไปเรื่องภาษีคุณทรัมป์อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้กระบวนการกำลังจะเข้าสู่ ศาลสูงสุดที่จะตัดสินว่าคุณทรัมป์เนี่ยมี สิทธิ์มีอำนาจนะครับที่จะประกาศภาษี ที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับคนก็คาดการณ์ครับว่ากระบวนการนี้คงจะใช้ระยะเวลาไม่สั้นกว่าเราจะรู้ผลสรุปผลกันได้จริงๆอาจจะเป็นต้นปีหน้าเลยแต่ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าศาลอาจจะตัดสินว่าคุณทรัมป์เนี่ย ไม่ได้มีสิทธิ์มีอำนาจในการไปประกาศภาษี ถ้าบอกแบบนั้นจริง ผลที่ตามมาก็คือคนมองว่าอเมริกาเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้อง ไม่ใช่แค่ยกเลิกตัวเลขภาษีที่เคยประกาศเอาไปแล้วนะครับภาษีที่เก็บมาเนี่ยระหว่างทางที่ขึ้นภาษีไปเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละประเทศเนี่ยต้องคืนเงินให้กับประเทศต้นทางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็คิดตัวเลขกันออกมาโอ้มากมายมหาศาลนะครับเอาอย่างน้อยๆเบาๆเลยเนี่ยต้องมีหลักแสนล้านเหรียญนะครับอเมริกาอาจจะต้องหาเงินมาคืนชาวบ้านชาวช่องเขาแบบนั้นถ้าศาลตัดสินแบบนี้เนี่ยนะครับแต่คนก็บอกว่ายังไม่แน่ใจหรอกศาลอาจจะตัดสินว่าคุณทรัมป์มีอำนาจก็ได้นะครับยังไม่รู้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกว่าจะจบสิ้นกระบวนการน่าจะเป็นต้นปีหน้าเลยเรื่องนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันตลาดกันเป็นระยะระยะแล้วก็อาจจะส่งผลบวกต่อฝั่งประเทศที่ถูกเก็บภาษีโดยสหรัฐก็ได้นะครับทางฝั่งของยุโรปเมื่อคืนนี้เป็นยังไงตลาดก็บวกนะฮะเยอรมันบวก ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ อังกฤษบวก ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝรั่งเศสบวก ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ครับเอเชียเช้าวันนี้ก็ฟื้นนะครับหุ้นที่ลงไปเยอะๆอย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีใต้เนี่ยวันนี้ก็ฟื้นกลับมาอย่างทางฝั่งของญี่ปุ่นเองนะครับบวกขึ้นมาได้ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีนิกเกอิสองสองห้านะครับก็ยืนเหนือ ห้าหมื่น จุดได้อย่างแข็งแรงอีกรอบหนึ่งวันนี้บวกขึ้นมา ห้าร้อยสามสิบห้า จุดนะครับล่าสุดก็ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบแปด จุดความจริงช่วงเช้าๆนะครับขึ้นไปทำจุดสูงสุดสูงกว่านี้ด้วยนะครับทะลุ ห้าหมื่นหนึ่งพัน จุดไปแล้วด้วยซ้ำก่อนที่จะถอยกลับมานิดหน่อยนะครับจีนก็บวกนะฮะบวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ฮ่องกงก็บวกบวกได้พอสมควรด้วยนะครับขึ้นมา หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ฮะบวก ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ จริงๆเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเปิดมาติดลบ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าตามรายการของเราเมื่อวานนี้ที่รายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับแล้วเขาก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาในระหว่างวันแต่สรุปแล้วก็ติดลบไปแบบ สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับก็คือไม่ได้ลบหนักเท่าตอนเช้าค่อยๆฟื้นขึ้นมาได้แล้ววันนี้ก็บวกต่อนะครับอย่างเกาหลีล่าสุดบวกอยู่ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เป็นต้น อินโดฮะบวกมา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์บวกมา ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเวียดนามก็ติดลบไปนิดหน่อยนะครับเวียดนามล่าสุดนี่ลงอยู่นิดเดียว ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีบ้านเราเนี่ยแหละครับที่ดูเหมือนว่าจะหมดแรงแผ่วๆต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้ก็ติดลบต่ออีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปนิดหน่อยลงไปประมาณ สามสี่ จุดนะครับระหว่างวันมีช่วงจังหวะที่ลงไปแรงๆเหลือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม จุดนะครับแล้วก็พยายามจะสู้กลับมาเพื่อยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย ให้ได้อีกรอบแต่ยืนไม่ไหวนะฮะเมื่อวานนี้ปิดไป หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เดี๋ยววันนี้ตามดูกันเพราะว่าต่างประเทศสัญญาณเริ่มเป็นใจคือเมื่อวานนี้เราเข้าใจได้ว่าตลาดต่างประเทศมันลงหนักหุ้นไทยก็อาจจะฝืนกระแสไม่ค่อยไหวแต่วันนี้หลายตลาดเริ่มฟื้นแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันว่าหุ้นไทยจะกลับไปยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดได้หรือไม่อย่างไรนะครับส่วนปัจจัยข่าวช่วงนี้ก็อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปนอกเหนือจากประเด็นภาษีคุณทรัมป์ซึ่งก็ยังไม่จบเร็วๆนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีประเด็นอื่นให้ติดตามมากนะมากนักนะครับ ตลาดนะครับอย่าง investing dot com ก็พาดหัวว่า Wall Street Futures เนี่ยหุ้น Futures ของสหรัฐนะครับก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับก่อนหน้านี้มีความกังวลเรื่อง valuation ที่มันตึงมากว่าหุ้นขึ้นมาเยอะนะครับเอ๊ะมัน bubble มันฟองสบู่หรือยังพอจังหวะคนเริ่มเห็นสัญญาณการเทขายเนี่ยก็เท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 กันนะครับหุ้นก็ลงแต่ปรากฏว่าสัญญาณดังกล่าวเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานในการฟื้นกลับมานะครับหรือว่าถ้าเราไปดูที่ วิกซ์ Index หรือว่า ดัชนีที่บ่งชี้ถึงความตื่นตระหนกตกใจของตลาดเนี่ยณปัจจุบันมันก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงมากนะครับตอนที่คุณทรัมป์ประกาศภาษี tariff รอบแรกเนี่ยตอนนั้นตลาดตกใจมากค่า วิกซ์ Index เนี่ยพุ่งขึ้นไป ห้าสิบหกสิบ เลยนะครับตอนนี้อยู่แถวๆน่าจะไม่ถึง ยี่สิบเดี๋ยวผมเช็คตัวเลขล่าสุดให้เลยนะครับ วิกซ์ Index เนี่ยตอนนี้อยู่แค่ สิบแปด เท่านั้นเองก็แปลว่าบ่งชี้ว่าตลาดไม่ได้ถึงขนาดกังวลอะไรมากมายเพราะฉะนั้น หุ้นอเมริกาดูเหมือนว่าจะยังมีแรงส่งดูเหมือนว่าจะยังพอไปต่อได้นะครับแต่หุ้นไทยก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับประเด็นหลักที่ตลาดตามกันให้น้ำหนักกันในวันนี้ที่พูดถึงกันเยอะๆนะครับก็ประเด็นเรื่องภาษีคุณทรัมป์ ตอนนี้กำลังมีการทำ hearing หรือว่าการรับฟังความคิดเห็นกันอยู่นะฮะว่าแต่ละฝ่ายนะครับ มองยังไงบ้างภาษีคุณทรัมป์ถูกต้องไม่ถูกต้องมีอำนาจไม่มีอำนาจอย่างไรเนี่ยนะครับยังเป็นหนังเรื่องยาวที่อาจจะยังไม่ได้จบเร็วๆนี้นะครับแต่ตลาดก็จะกังวลเรื่องนี้กันเป็นระยะระยะ ส่วนทางฝั่งของ ซี เอ็น บี ซี ก็พาดหัวข่าวไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็บอกว่าเอเชียแปซิฟิกวันนี้ตลาดหุ้นเนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาตาม Wall Street ตามตลาดหุ้นสหรัฐเพราะว่าหุ้น เอ ไอ เนี่ยเริ่มมีสัญญาณการ rebound การฟื้นตัวนะครับที่เหลือก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายนักนะครับก็จะมีรูปคุณทรัมป์ขึ้นมาทุกวี่ทุกวันนะครับอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปตามกันต่อ รายการ Set Navigator ภาคเช้าของของเรานะครับก็จะยังคงมีประเด็นที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันมีเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวลองไปดู Highlight กันก่อนนะครับเริ่มต้นวันนี้กันที่ตลาดทรัพย์แล้วกันนะฮะออกมาคาดการณ์ว่าตลาดหุ้นไทยปลายปีเนี่ยเรายังพอ ลุ้นได้นะครับอย่างเช่นเรื่องของการเข้าซื้อกองทุนไทย อี เอส จี เพื่อรับสิทธิประโยชน์ทางภาษี เดี๋ยวก็ตามกันว่า ปีนี้นะครับเงินจะเข้ากองทุนไทย อี เอส จี มากน้อยแค่ไหนก็ต้องยอมรับตามตรงว่าปัจจุบันนักลงทุนก็มีทางเลือกมากขึ้นจะไปต่างประเทศผ่าน อาร์ เอ็ม เอฟ ผ่านกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าหุ้นไทย นับย้อนไปในอดีตนะครับหลายคนอาจจะมีประสบการณ์ไม่ค่อยดี แอล ที เอฟ ก็ขาดทุนนะครับหรือว่า หุ้นไทยในช่วงที่ผ่านมาก็ดูจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่เนี่ยคนก็เลยกังวลว่าปีนี้เนี่ยไทย อี เอส จี คนจะซื้อเยอะหรือเปล่านะครับแต่รอบกลางปีถ้าเป็นไทย อี เอส จี X หุ้นไทยเนี่ยจริงๆนับจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังมีกำไรอยู่พอสมควรนะครับก็คนก็เลยลุ้นว่าเออคนอาจจะเริ่มให้ความสนใจหรืออย่างน้อยก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาไทย อี เอส จี หุ้นไทยก็เป็นไปได้นะครับก็เดี๋ยวรอตามกันดู ส่วนตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับที่กังวลกันเรื่อง bubble เนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาขยายความเพิ่มเติมกันสักหน่อยก็แล้วกันนะฮะว่ามีสัญญาณเตือน อะไรออกมาบ้างนะครับตอนนี้หุ้นแพงไปแล้วหรือยังนะครับหุ้นไทยคงจะไม่ได้อยู่ในข่ายนี้เท่าไหร่นะครับถูกไปหรือยังเนี่ยเออว่ากันอีกทีนะครับแต่แพงไปไหมก็คงอาจจะมีบ้างบางตัวแต่แต่ส่วนใหญ่น่าจะไม่นะฮะ Thai Market Insight วันนี้คุยกันนักวิเคราะห์เช่นเคยนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าแนวโน้มตลาดหุ้นไทยแล้วก็ทิศทางการลงทุนในหุ้นเทคเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ Stock of the Day เดี๋ยวคุยตัว BH นะครับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วก็ DR Zooom in วันนี้จะคุยตัว Amazon ครับก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะครับสักสองวันก่อนเขาเพิ่งประกาศดีลกับทาง OpenAI เจ้าของ ChatGPT นะครับว่า Amazon เนี่ยจะเข้าไป ร่วมทุนนะครับไปทำโปรเจกต์กับทาง OpenAI หุ้นตอนนั้นก็เหมือนจะตอบรับในเชิงบวกอยู่พอสมควรเหมือนกันเดี๋ยววันนี้มาคุยกันในรายละเอียดว่าดีลนี้เป็นยังไงบ้างนะครับจะเป็นโอกาสในการลงทุนในหุ้น Amazon หรือเปล่านะครับเดี๋ยวทั้งหมดนี้มาว่ากันกับรายการ Set Navigator ภาคเช้านะครับกลับมาพบกับผมและทีมงานกันอีกรอบหนึ่งในช่วงตลาดหุ้นไทยเปิดสักประมาณ สิบโมงครับ